ศีลนี่สำคัญเลย
ใช่
ศีลนี่จึงบอกว่าเป็นฐานเป็นพื้น
อืม
เพราะว่าศีลเนี่ยมันจะระงับเวร เราเวรจากชีวิตแต่เมื่อเราไปเบียดเบียนชีวิตคนอื่นเขาก็จะเบียดเบียนกลับทรัพย์สมบัติต่างกลับคือถ้ามีศีล
อืม
แล้วก็จะเจริญสมาธิใจสงบง่ายเพราะอะไรแล้วไม่มีเวรมารบกวนสมมติเราไปฆ่าคนอื่นจะมานั่งสมาธิมันไหวเหรอ
ใช่ อ่า
มันอย่างน้อยเขาเรียกว่ามีวิปฏิสารความเดือดร้อนในใจละ
อ่าอ่า
ถึงตำรวจไม่จับหรือไปทำผิดมาเนี่ย คือผิดศีลนั่นแหละไปฆ่าเขาไปทำร้ายเขาไปผิดศีลอะไรต่างๆนานาเอาแค่ศีลห้าข้อต้นขั้นต่ำเรียกว่ามีเวรละถ้ามีศีลหมดเวร
อืมอืม อืม
เมื่อมีระเบิดศีลปุ๊บไปนั่งสมาธิจิตมันจะฟุ้งซ่านละ
อืม
แล้วไม่สงบแล้วมาจิตฟุ้งซ่านแล้วเนี่ยปัญญาก็ไม่ตั้งมั่น
ใช่
แต่ถ้ามีศีลเป็นฐานแล้วนะฮะ มันไม่มีเวรระงับเวรได้แล้วเวรจากชีวิตเราก็หมายเข้ามาก็จะมีเมตตาหนักมีศีลไม่ฆ่าสัตว์แล้วก็ยังมีธรรมะ มีศีลแล้วก็มีธรรมด้วยธรรมคือเมตตา
อืม
ข้อสองมีศีลละจากการลักทรัพย์สมบัติของคนอื่นก็มีจาคะเสียสละด้วยมีศีลมีธรรมปุ๊บใจมันเวลานั่งสมาธิก็สงบง่ายเพราะเวรไม่มีรบกวน
ใช่
เมื่อ มีสมาธิมั่นคงแล้วก็จะเกิดปัญญามั่นคง
อืม
พระพุทธองค์จึงตรัสว่าสมาหิโตยถาภูตังปชานาติเมื่อจิตตั้งมั่นย่อมรู้ตามความเป็นจริงเพราะนั้นเจริญวิปัสสนาเนี่ยก็ต้องมีฐานคือสมถะมีจิตสงบก่อน
ใช่ อืม
เมื่อเห็นแล้วมันจะเห็นลึกเห็นแจ้ง
ใช่
เห็นวิเศษวิปัสสนาคือรู้วิเศษรู้แจ้ง
อืม
นี่แหละฮะเพราะฉะนั้น ศีลนี่นะฮะถึงเป็นที่เมื่อสักครู่เนี่ยได้สนทนาออกรถเลยนะฮะกับท่านอุปนายกดร.บำรุงพังอุบล
ฮานิวน
ว่าศีลน่ะเป็นเอกบทแห่งสันติ
อ่า
ศีลเป็นบาทฐานแห่งกฎหมายทั้งปวง
อืม
คนเรามีศีลนี่นะฮะไม่ต้องรู้กฎหมายก็ได้แต่ไม่เห็นไปติดคุกติดตารางอย่างตาสีตาสายยังมีมาอยู่ต่างจังหวัดบ้านนอกนะแต่บางคนมีความรู้มากมายติดคุกติดตารางเพราะอะไร
ค่ะ
รู้กฎหมายแต่ไม่มีศีล แล้วศีลนี่มันคุมได้ถึงกายวาจาและใจนะแต่กฎหมายคุมได้กายวาจาเผลอๆไม่ทำอ่ะแต่คิดค้านในใจแต่ศีลคุณธรรมหรือว่าศาสนาเนี่ยปกครองถึงใจเนี่ยครับเพราะฉะนั้นอันนี้คุยก็ให้อยู่บริบทของเข้าพรรษาพัฒนาชีวิตก็เชิญชวนทุกท่านนะ
ใช่
ให้มารักษาศีลสมาธิปัญญา คือพระไตรสิกขา
อืม
เนี่ยสำคัญสิกขาสามนี่แหละศีลสมาธิปัญญา
ใช่ถูกต้องเลยและที่
ครับผม